สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่อีสานบ้านเฮาฟาร์ม เป็นคาเฟ่ร้านอาหารสไตล์อีสานย้อนยุค ตั้งอยู่ที่บ้านดงดารา ตำบลอ้อมกอ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากค่ะ ขับรถออกมาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในภาคอีสานอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ เพราะที่นี่นะคะจัดตกแต่งตามสไตล์อีสานย้อนยุค แบบวัฒนธรรมอีสานสมัยเก่า ทำให้เราเหมือนได้ย้อนกลับไปใช้ชีวิตแบบคนอีสานสมัยเก่าจริงๆเลย
ยุ้งฉาง หรือที่คนอีสานเรียกว่าเล้าข้าว เป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับเก็บข้าวเปลือกของชาวนา หลังจากชาวนาทำการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เพื่อเก็บข้าวเปลือกไว้กินเองหรือขาย และเก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวในการทำนาครั้งถัดไป
เครื่องทอเสื่อ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เป็นการนำเอาไหลที่มีอยู่ในธรรมชาติ มาย้อมสีและนำมาทอสลับกันจนเป็นผืนใหญ่ ใช้ปูนั่งหรือนอน
เกวียน เป็นพาหนะที่สำคัญของชาวชนบทในสมัยก่อน ใช้บรรทุกข้าวเปลือก และพืชผลต่าง ๆ โดยลักษณะของเกวียนจะมีสองล้อ โดยปกติจะใช้วัวหรือควายสองตัวในการลาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อีสานบ้านเฮาฟาร์มนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพ่อเจ้าของฟาร์มนะคะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
เอ่อพ่อทวีครับผม
ค่ะ อยากจะขอถามคุณพ่อหน่อยนะคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าอีสานบ้านเฮาฟาร์มคะ
อีสานบ้านเฮานี่ก็ เอ่อก็อ่าตั้งอยู่พื้นที่ของอีสาน และก็ ไอการก่อสร้างทั้งหมดสถานที่ก็พยายาม จำลองอีสานโบราณในอดีตอย่างบ้านนี้ก็ไม่บางคนก็เรียกทรงไทยนะแต่ที่จริงไม่ใช่ ระหว่างทรงไทยอยุธยากับทรงอีสานมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ นะครับและก็ อย่างพวกพาหนะต่างๆวัวเทียมเกวียนหรือว่าม้า อย่างนี้ก็ก็ ไอ ก็พยายามที่จะจำลองให้เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานแต่โบราณ ก็เลยตั้งชื่อว่าอีสานบ้านเฮา นะครับคำว่าอีสานบ้านเฮามันเป็นคำติดปากของคนอีสาน แล้วก็ฟาร์มเนี่ยมันก็มีสัตว์เลี้ยงสัตว์พาหนะ มีวัวเทียมเกวียนมีควายสำหรับไถนามีม้าสำหรับขี่ใช้ เป็นพาหนะ ใช้ความเร็วอย่างนี้นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อก่อนสมัยโบราณ จะไปประชุม เมื่อก่อนไปที่หนองหานตรงนี้ขึ้นตรงกับอำเภอหนองหานอำเภอบ้านดุงไม่มีนะครับ เมื่อก่อน ก็ไปประชุมมันก็ถนนหนทางไม่สะดวก รถยนต์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ใช้พาหนะอย่าง ม้าอย่างนี้นะครับแล้วก็อนุรักษ์เอาไว้หลายตัวอยู่นะครับ หรือจะทดลองขี่ก็ ให้นักศึกษาทดลองขี่ได้นะครับ ก็มีพนักงานจูงให้ นะครับถ้าจะปล่อยให้ควบคุมเองก็คงไม่ได้ไม่ไม่ได้ผ่านการฝึกหัดมาก็คงไม่ได้มีพนักงานจูงให้นะครับอย่างวัวเทียมเกวียนก็มีให้ทดสอบขี่ นะครับว่าจะต่างกับรถยนต์ปัจจุบันยังไงนะครับ ครับนี่แหละครับคือที่มาของคำว่าอีสานบ้านเฮาฟาร์ม
คำถามที่สองนะครับ อ่าก่อตั้งมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็เริ่มจากก่อสร้างก็ ใช้เวลา อาจจะเข้าสามปีแล้วครับสองปีกว่านะครับ ก็เปิดให้คนเข้าชมครับก็มีร้านอาหารร้านกาแฟ นะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมแล้วหิวข้าวอย่างนี้นะครับต้องการเครื่องดื่ม ก็มีไว้บริการ นะครับก็เปิดกันมาสองปีแล้วครับยังเข้าชมฟรีอยู่นะครับ
คำถามที่สามนะคะ มีแรงบันดาลใจอะไรในการก่อตั้งฟาร์มนี้ขึ้นมาคะ
การที่ก่อตั้งฟาร์มตรงนี้พ่อทวีก็เป็นแนวความคิดของตัวเอง มีแรงบันดาลใจก็คือเกิดความประทับใจในวิถีของคนอีสานแต่โบราณ ตอนนี้อายุก็จะหกสิบปีแล้วเกิดมาเห็นวิถีชีวิตของคนอีสานโบราณ ว่ามีบ้านมีเฮียนเฮียนเย้าเฮียนอีสาน มีการใช้แรงงานอย่างพาหนะก็วัวเทียมเกวียน แรงงานจากการคาดไถทำการเกษตรก็มีควายนะครับสำหรับไถนา หรือว่าเป็นพาหนะที่ใช้ความเร็ว ก็มี ม้าอย่างนี้นะครับก็เลยอยากอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งสังคมของอีสานของเราก็เปลี่ยนไปเยอะ อย่างบ้านทุกวันนี้เขาก็ทำเป็นอะไรอ่ะเลียนแบบยุโรปเป็นอะไร modern โมอะไรหลังคามันแตกต่างไป อ่าแล้วภาพเก่าๆวิถีเก่าๆของบรรพบุรุษของคนอีสานอาจจะ อ่าลืมเลือนหรือเลอะเลือนไป อาจจะไม่เหลือความ ภาพให้เด็กรุ่นใหม่ได้ดูก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอยากอนุรักษ์เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูนะครับ
คำถามที่สี่นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากมาจากที่ไหนครับ
นักท่องเที่ยวตอนนี้เราก็ยังไม่มีโฆษณาอะไรเยอะแยะ นะครับ หรือสถานที่อาจจะยังไม่ดังพอหรือไงนี่นะครับ <laughs> ก็เลยส่วนมากก็มีแต่คนในท้องถิ่น หรืออยู่ในอีสานด้วยกันที่เดินทางมาง่ายๆนะครับตรงนี้ถึงจะมีต่างจังหวัด หรือสถานที่ไกลๆก็มาได้นะครับเพราะว่าเรามีที่พักให้ตรงนี้อ่าบางคนกลัวมาแล้วกลัวจะไม่มีที่พัก อืมกลัวจะไม่มีอ่าร้านอาหารอย่างนี้เพราะว่าคิดว่าเห็นจาก อ่าเฟซบุ๊กเห็นจากอะไรแล้วกลัวกลัวจะไม่เกิดความสะดวกตรงนี้ยังสะดวกอยู่นะครับมีที่พักอ่าให้พักแบบโฮมสเตย์มีอาหารเครื่องดื่มไว้บริการที่พักก็มีให้เช่านะครับสำหรับท่าน ที่อยากเดินทางมาไกลๆก็มีที่พักให้นะครับติดต่อประสานมาทางเพจ เฟซบุ๊ก อีสานบ้านเฮาฟาร์มพิมพ์เข้าไปเลยครับจะมีพนักงานผู้จัดการอะไรให้สอบถามรายละเอียดนะครับต่อรองได้เรื่องราคา อะไรต่างๆสอบถามได้นะครับก็ ที่มีคำถามจาก ลูกๆนักศึกษาบอกว่า คนส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวตรงนี้เป็นคนที่ไหนก็ตอบได้เลยก็ในละแวกแถวอีสานด้วยกัน นะครับ
ค่ะสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะพ่อคิดว่าที่นี่ถือว่าเป็นที่รู้จักมากหรือยังคะหรือว่า ยังมีคนรู้จักแบบอยากให้คนที่ไหนรู้จักมากกว่านี้
อยากให้ทุกคนรู้จักเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่าใช้จ่าย ของพนักงานต้อนรับพนักงานต่างๆทั้งกุ๊กทั้งอะไร นะครับ ใช้คนงานในท้องถิ่น ก็ ต้องจ้างนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างขาดทุนเพราะนักท่องเที่ยวรู้จักน้อยนะครับรู้จักน้อยแล้วก็มาในปริมาณน้อย ค่าใช้จ่ายตอนนี้ถือว่าขาดทุนอยู่นะครับในการดูแลฟาร์ม แต่ในอนาคตก็อยากให้คนรู้จักเยอะๆนะครับตอนนี้คนรู้จักน้อยนักท่องเที่ยวก็มาน้อยอยู่นะครับก็ถือโอกาสเชิญชวนนะครับผ่านลูกๆนักศึกษาช่วยโปรโมทหน่อยนะครับช่วยโปรโมทมาก็ถ่ายรูปแชร์หรือหน่วยงานส่วนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็อยากให้มาช่วยเหลือ ในจุดนี้นะครับก็ คนรู้จักน้อยอยู่ครับหรือใครรู้จักแล้วยังไม่มาก็เชิญมาให้การอุดหนุนหน่อยนะครับ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายขาดทุนครับผมอยากให้ช่วยมา ช่วยโปรโมทช่วยส่งเสริมเยอะๆนะครับ ก็คือตอบคำถามก็บอกว่าตอนนี้คนรู้จักน้อยอยู่ หรือรู้จักแล้วก็ยังไม่มาเที่ยวก็เชิญให้มาเที่ยวที่อีสานบ้านเฮาฟาร์มนะครับสอบถามได้จากเพจ Facebook พิมพ์เข้าไปคำว่าอีสานบ้านเฮาฟาร์ม ก็จะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่นั่นนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้ความร่วมมือกับเราแบบมากๆเลยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับเชิญเที่ยวตามสบายนะตามสบายเลย
ค่ะก็จบแล้วนะคะกับรายการเที่ยวกันไหมครั้งหน้าเจอใหม่กันใหม่ค่ะบ๊ายบาย